สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้ออกไปตะลอนที่ไหนนะ พอดีมีภารกิจเร่งด่วนต้องรีบจะทำก่อน ก็สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมาก ทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก โอเค ยังไงก็ตามดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าผลงานจะออกมาเป็นแบบไหน ลองไปติดตามดูแล้วกันนะครับ ผมใช้เวลามาสักพักละ แต่เพื่อความไม่เสียเวลาไปกันเลยดีกว่าครับ
Let's go!
ตอนนี้ผมทามาได้ถึงครึ่งห้องละ ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง ก็ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับ แต่นี่เป็นการทาเพียงครั้งแรก หรือชั้นแรกเท่านั้น ยังต้องมีอีกชั้นหนึ่งครับ ผมจะต้องทาอีกรอบหนึ่ง เพื่อสีจะได้เต็มขึ้นมา ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอจบไปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วยังไงผมอาจจะเอามาลงให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ ว่าทั้งหมดแล้วเป็นยังไง ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามดูกันมาตลอดนะครับ ยังไงแล้ววันนี้สวัสดีนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ